This, but I think we've stretched the limits of this place.
เอาเลยครับก็ สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารัก ทุกท่านนะผม
We should start looking for a bigger base.
เดี๋ยวนี้พบกับเกม State of Decay นะฮะ เรามารับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
Good call.
มันมีคนที่อะไรเราต้องไปคุยใครวะเนี่ยเหมือนมีคนมาขอความช่วยเหลือมั้งใช่ไหม แต่เขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้ นี่อ๋อไม่ใช่นะผมต้องมาคุยกัน ยังไง ขอโทษหรือ ไป เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไร ระหว่างนี้ผมก็ ทำ เหล็กไปด้วย
Am I the only one who feels like we're seeing more and more infestations around here? I'm going to clear out an infestation.
เตรียมไฟ ระเบิดไฟมีไหม
We want to survive.
ไม่มีนะ ครับ
Can't let the zombies take over our town.
ดิสสดอย่างเดียว ไป ขึ้นรถคัน ไหนคันนี้
I hope nothing heard that.
รู้สึกว่าเพื่อนตามมาวะเนี่ย ตามมานะ โอเคเหมือนเพื่อนเราจะไปดูด้วยนะแต่ว่า ทีนี้แหละงานยากครับผมคือเพื่อนเราจะไปดูด้วยนี่แหละนะครับผมนี่คือปัญหาเลย นะครับโอ้โห โอเคพกบ้านหรือไปด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกดผิดเดี๋ยวเราต้องไปตรง ตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่า ไม่ได้ไกลใช่ไหมโอ้โห 1,400 เมตร ก็ขับรถก็ถือว่าไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะผมก็ขับรถได้พอได้อยู่นะฮะ แต่มันจะมีบางทางนะผมที่ดูเหมือนแบบพันกว่าเมตรก็จริงแต่ขับนานๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขา รถจะค่อนข้างที่จะอืดสักนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง ไปครับผม ขับรถชิวๆไปนะผม หลายๆคนอยากจะดูตอน จังหวะ
We need help over here, and you're the best folks for the job.
ขับ รถมั่งใช่ไหม
So.
น่าจะชอบกันนะ โอเคโอ้โหไม้กระดานกระเด็นมานี่เลยโคตรแรง800 เมตรผม คือ ไป โอ้ยเต็มกระจกครับผมบอกแค่นี้ พยายามลัดล้อมาตรงนี้นะฮะริมน้ำตรงนี้ เอาสวัสดีเพื่อนโอ้โหรถมันลื่นรถมันลื่นรถมันลื่นโทษทีโอ้โหเลี้ยวเบาๆก็ลื่นแล้ว ในน้ำนี่ถือว่าทำได้สมจริงอยู่เล็กน้อยนะเพราะว่ามันลื่น ไม่เหมือนบนบก พื้นถนนพื้นหญ้าพื้นอะไรนี่ความลื่นความอะไรต่างกันนะครับ โอ้ย เฮ้ยตรงนี้มีนี่อยู่ มันมีของให้เก็บอยู่นะตรงนี้ เดี๋ยวเก็บปั๊บ นี่แหละสวย
I suppose we can do something with this.
นั่นนะโอ้ยมาเนี่ย เก็บมาให้หมดโอ้โหใช้บาเลต
Me? Oh, you shouldn't have.
เก็บมา อย่าเพิ่งซื้อ ลบลบลบ เนี่ยเอาเฮ้ยจับผิด ได้ของละ เปล่าเราจะเก็บของแน่ <laughs> ไหนๆมาทั้งที่แดนตรงนี้ไม่ค่อยได้แวะเท่าไหร่ มันมีของดีอยู่ นี่ที่หนึ่ง โอเคสวยงาม ขายของให้กับเพื่อนตัวเองได้ไหมเนี่ย อยากขายของให้กับเพื่อนตัวเองจัง อย่างน้อยได้ มีน้ำมันนะผมสำรองไว้ แล้วก็มี quest นะอีกพึบเลย นะครับ
I used to be really into protesting. Rallies, marches, all that kind of shit.
ตรงนี้โย
First time I got tear gassed felt like a rite of passage.
เอาละไป
I miss those days.
ถึงแล้วครับผมโย โอเคเดี๋ยวลองดูหน่อย ดิ
A little elbow grease and this could be home.
ตรงนี้ ไม่มีนะเดี๋ยวขอหาของก่อนแล้วกัน มันมีของเยอะ
We sure about this plan?
ดีเนี่ยตรงนี้ ให้เพื่อนเคลียร์ไป เพื่อนเราจับอยู่ละ จัดการไป เราก็มีหน้าที่เก็บ ของนะผม
So, where was I?
ชิวๆ
Ah, yes. First time I got tear gassed felt like a rite of passage.
ได้มอสมาด้วย
I miss those days.
ของเก็บเยอะมากนะ
Shit. Gotta go!
ตรงนี้ เฮ้ย
Anyone interested in trading, just stop on by.
ได้ยินตรงได้นี่ด้วยว่ะ ผมสามารถ
So, where was I?
เอาของตัวเองยัดคลังได้ไหม
Ah, yes. First time I got tear gassed felt like a rite of passage.
ไม่ได้เหรอ
I miss those days.
ผมอยากจะมอบของให้เขาอะ จากของข้างตัวเองอะ มอบไงวะ กดมอบให้ไม่ได้นะโอ้โหแย่เลย เซ็ง มันมีของสำคัญอยู่นะครับเดี๋ยว
No reason to keep searching here.
ผมขอทิ้งอะไรดี ทิ้งนี่ไปก่อนแล้วกันความจริงมันสำคัญทุกอย่างนะผมเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้นะ มาขึ้น เร็ว ลุยต่อครับผม200 เมตรนะน่าจะเป็นจุดที่สำคัญสุดแล้วตรงนั้น ตรงนี้แผ่นเช็คแล้วไม่มีนะผม เอาละโอ้ยเกือบเหยียบอ้วนอ๋อบ้านหลังนี้ในบ้านที่ผมเคยอยู่ใช่ไหม แถวๆนี้ นี่บ้านหลังนี้ครับผมที่ผมเคยอยู่จำได้เลย
A little elbow grease and this could be home.
ยังไงต่อ
Survey says no.
มันก็ไม่มีใครนะ ให้เข้าไปทำอะไรให้ไปคุยเหรอ เดี๋ยวผมจอดรถแป๊บ ไปโลมาครับผม
Aim for the head.
โอเคสองตัวเลย อุ้ยแย่ละ
God, I'm tired.
โอเคหลบ อุ้ยแย่เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนตัว มาสองตัวป่ะ ผมกินยาก่อนที่
Aim for the head.
โอเคสวย โอเค จัดการเลยเพื่อน
Down to the last magazine here.
โอเค เรียบร้อยนะ โอ้ย ชีวิต โอ้โหแล้วก็กลับบ้านนะผมแต่ว่าดีนะที่ว่ามันใกล้บ้านอยู่ ไปเลยครับผม
Plague zombies in all directions. Better be careful.
สงสาร เพื่อน รู้สึกว่าเพื่อนบาดเจ็บ เอ้ยไม่เอาดีกว่าไปดีกว่านะครับผม เพื่อนบาดเจ็บสงสารเขา ไป ลุยน้ำไปเลย โอ้มาแล้วครับผม จอดรถครับผมชิป แบบบอกเลยว่าจอดแบบนิ่มๆ โอเคเก็บไป เก็บให้หมดนะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ รถก็พังทุกครั้ง พังทุกครั้งที่กลับบ้านโอ้โห ไม่มีครั้งไหนนะที่ รู้สึกว่า ขับรถแล้วรู้สึกดีขนาดนี้ <laughs> รู้สึกพังทุกครั้งแล้วนั่นไปบวกอะไรกันวะน่ะ จู่ๆก็ไปบวกกับเขาเฉย อ้าวยังไงครับ อ้าวโดนจับเดี๋ยวก็ตายห่าหรอกโอ้โห เพื่อนเนาะ
Fucking zombies.
นี่ไง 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 นี่ไงโอเค จบไหม จะช่วย นี่ไง มาเสร็จ quest แล้วผม
I'm back.
เรียบร้อยนะก็ถือว่าเรียบร้อยโอ้โหมีตังค์ 4,000 กว่านะผมไม่รู้ทำอะไรเลยนะ 4,000 กว่าเนี่ยตอนนี้คือบ้านก็ยังติดลบอาหารอยู่นะผมแล้วก็ลบเหล็กแน่ ไม่แปลกนะผมแล้วคนนี้เป็นไงบ้าง ตอนนี้คือต้องเอาเขาไปลุยต่อนะครับ มี quest อยู่ตรงนี้แน่เดี๋ยวผมจะพาเขาไป โอเค quest นี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปเลยกระสุนแค่นี้ ไม่มั่นใจว่าจะพอไหม กับการเดินทางอีก500 เมตร มันไม่มีทางไหนเลยไง ที่เดินทางได้ใกล้กว่านี้ ไม่น่าจะมีทาง ยังมีหลายที่นะที่ผมยังไม่ได้ฟาร์มนะผม บอกเลยว่าเมืองนี้ค่อนข้างที่มีที่ฟาร์มค่อนข้างเยอะนะสำหรับ ตัวผมเองนะ บ้านหลังนี้ ไม่ได้ผมถึงแล้วตรงนี้ เปิดไฟแป๊บ โอ้โหมีทำ นี่ไงเกือบไปละ หน้าเหลืองเหรอ เนี่ยอุ้ยนี่ไง อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ยระเบิดไฟก็มี เดี๋ยวทำให้คิด โอเค จัดการก่อน ในบ้านตัวหนึ่ง
I have an idea.
ไหนวะ
Let's look somewhere else.
ไหนวะตัวนึงอยู่ไหน ไม่เห็นแฮะ ตัวนึงไม่รู้อยู่ไหน ผมไม่เห็น แต่ที่รู้คือ เผามันก่อน โอเคไปแล้วโอ้โห ติดไฟกันไปติดไฟกันไปทั่วหน้าทั่วหน้า ติดไฟกันไปทั่วหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ซอมบี้อย่างเยอะ นี่ไงอยู่นี่ ว่าแล้วอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยโอ้โหถึงกับ ชะงัก โอ้ยถึงกับชะงักครับผม หลบไปนั่นไง นี่ไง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 โอเคสวย หลบไป นั่นแหละถูกต้องแบบนี้แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเหนื่อยแล้วเว้ยเฮ้ยตัวนี้ โอ้ ไหนอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกนี่เหรอตัวหนึ่ง มานี่เลย
That was a hoot. What's next?
เรียบร้อยนะ เคลียร์ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าตรงนี้มีอะไรขายบ้างนะฮะ เผื่อจะมีของดี ของชิมชอบใช้อะไรอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ละ <laughs> เผื่อจะมีของดีให้เราหานะครับ เราได้ใช้ตังค์ซื้อของบ้างนะตอนนี้คือแบบตังค์เราเยอะมากเนี่ย 4,000 กว่า บาท
I found some useful things while I was out.
ได้ระเบิดไฟมาหนึ่งขวดนะผมตอนนี้ เหมือนได้กำไรมาขวดหนึ่งอุ้ย โอเค ไหนบ้านนี่เหรอไหนลงดูดิ ลง ไป ขอดูหน่อย เต้
How's it going?
มีอะไรบ้าง
Let's haggle.
All right.
มีระเบิดไฟนะผมซื้อมา น้ำมัน2ถัง โอเคยังดีนะที่มีน้ำมันขาย
Later.
ยังมีน้ำมันขายนะผมโชคดีไป เก็บไป แค่นี้ใช่ไหม โอเค เสียตังค์เยอะเลยผมดิ
I'm looking to do some trading.
เอาไป
Okay.
ถุงหนึ่งเรียบร้อย เอาแค่นี้แหละ
If anyone's listening, maybe you could give me a hand?
มี quest มานะผมก็คือ นี่เหรอ
Be there in a bit.
จัดไปแล้วไปอยู่ไหนในบ้านเหลี่ยมวะเนี่ย ผมถามแค่นี้ บ้านที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เก็บบวกไปเต็มๆนี่ขึ้นบนนี้เลย โดดข้ามไป รถคันนี้แรงมากครับผม ผมเคยโดดขึ้นบนหลังคาเลยนะเพื่อนๆโคตรเท่อะ
Hey there.
โอเค บ้านเหลืองนะตรงนี้ใช่ไหม จริงด้วย มีระเบิดไฟอยู่3 ขวด เอ้า สวัสดีเพื่อนนี่ไงมอบของขวัญให้ เฮ้ยไฟวะเนี่ย ไหนวะ มันอยู่ไหนหมดวะ อุ้ยอยู่นี่ไง
I guess things maybe aren't all bad.
มานี่ วันที่40ครับผม เรียบร้อยไหม เพื่อนหลัง มานี่ ขอคุยหน่อย
Okay. I don't think we need to worry about infestations for a while.
ยังไง เร็วเข้ามานี่เลย เร็วเข้ามานี่ขอคุยหน่อย
Good to hear.
เรียบร้อยนะ เขามียาขายวะ เอามานี่
Let's haggle.
โอเค
Yeah, sure.
โชคดี <laughs> โชคดีนะครับเดี๋ยวต้องไปตรงนั้นนะ โอเคไปนะครับผม ขึ้นรถ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุยตรงนี้นะฮะ เราต้องเร่งเคลียร์ quest เคลียร์อะไรบ้างนะผมเพราะว่า <laughs> quest มันมาเรื่อยผมพลาด quest ไปเยอะมากนะผมแล้วทีนี้คือแบบ คนก็ อารมณ์ไม่ดีกับเรานะฮะ <laughs> เพราะเราไม่ยอมทำ quest ให้เขานะครับไม่แปลกนะฮะ ที่เราจะถูกเกลียด
Hey, anyone here?
Knock, knock. Guess who?
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มี เดี๋ยวเราต้องเข้าไป มานี่เลย ไหนคุณพี่มีอะไรช่วย
Yeah, come here for a sec.
เหมือนต้องการอะไรนี่ใช่ไหมพอดีเลย ผมพามาแล้วก็รีบไปหลบไปนี่รีบไปคนจะออกจากตรงนี้ ไปวะเฮ้ยไม่อยู่แล้วเฮ้ย
This many? It's gonna be a situation.
เร็วเข้า ขึ้นรถมา ขึ้นรถมาดิ เร็ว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 ขึ้นรถมา
This many? It's gonna be a situation.
โอ้โห
Goes.
ไม่ยอมขึ้นรถกันมานะ เดี๋ยวก็โดนตบตายหรอกเพราะว่ามันให้น้ำยาด้านมานะผมคืออันตราย โอเคไปลุย โอ้โหทางลัดอุ้ยโอ้โหโอ้โห ดิฟขั้นเทพ ยังไงยังไง ตรงนี้ขึ้นไปได้อีก โอ้โหโอ้โห ยังไงวะเนี่ย มาเข้าไปคุยครับผม
It's okay. You're safe now.
ปิ้ง เอ้ากระจกไม่มีเห รอ
I'm lucky you were around to help.
บ้านหลังนี้ ถูกจัดการ เอาเลยดีวะ ลองเอานี่ไหมนี่
All right. See ya.
โอ้โห อันบนก็คือไอ้นั่นผมน้ำยานะแต่ว่าเราเลือกอันนี้ก็เป็นมอด ทีนี้เราก็จะเหลือภารกิจตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมต้องแวะบ้านก่อนนะครับเอาของไป เสิร์ฟที่บ้านแป๊บ
You said you'd take care of it. Any updates?
แล้วของตรงนั้นคือแบบโอ้โหเอาบ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย เอาอยู่ฝั่งนี้เหรอ โอเคไป อึบอึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยดู ถ้า <laughs> เป็นเรื่องจริงนี่ยับแล้วนะรถเนี่ย โอ้โหนั่นคือดูดิ ซอมบี้บ้านเหลืองแถวนี้เต็มเลยนะ เอาของมาเก็บบ้านก่อนแล้วกันนะครับ นี่ไงขวางขวาง ปึ๊บ แล้วก็จอดแบบนิ่ม <laughs> นิ่มจริง แล้วก็เก็บของไปนะผมบอกเลยว่าของแน่นปัก ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหมีของที่ต้องใช้แยะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปที่บ้านก่อนแป๊บนึง
I hope nothing heard that.
ไปกินยา
Can't really keep an eye on all this stuff until we get more storage.
อันนี้ก่อน ไหนวะไหนวะนี่สักหนึ่งชุด แล้วก็กาแฟสัก แก้ว หนึ่ง
Running a little low there.
<laughs> เพื่อลดอาการคลายเครียด อาการง่วงนอน โอเคไปไปไป เดี๋ยวเราจะไปเอา mark ออกแน่แล้วก็จะไปตรงนี้นะครับ quest นี้เลย
Okay, I'll be there shortly.
น่าจะเป็น quest สุดท้ายของคลิป
That's a relief.
เดี๋ยวบอกนะมีอันใหม่มาเยอะ อุ้ย เอาเฮ้ยติดโดนนี่ไงวะ มันห่างกันคนละโยชน์เลย จู่ๆโดนเฉยเลยเพื่อนๆ งงเลย มันห่างกันแบบอย่างไกลเลยนะ จู่ๆผมก็โดนเฉยเลย ตรงนี้ขึ้นไม่ได้วะ โอเคตรงนี้ขึ้นได้อยู่ งงแป๊บ โอ้โห quest บานเลย เดี๋ยวค่อยไปดู ขึ้นได้ใช่ไหมรถ โดนเฉยเลย จะบอกได้คำเดียวคือว่าสังงั้น อุ้ยใครยิงอะไรวะดังพุก เหมือนมีใครยิงอะไรไม่รู้ดังพุก <laughs> โอเค900 เมตรนะฮะโอ้โหซอมบี้ตีบ้านครับผมจังหวะนี้ มากันรัวๆเลยผม quest บทก็จะมามันก็มากันรัวๆเลยเนาะ โอเคใกล้ถึงแล้วผม มาดูที่ว่าจะเป็นยังไงแน่ก็คือเหมือนเราต้องเอายาไปให้เขานะครับผม เขาบาดเจ็บนะครับ ไป ซอมบี้พร้อมกระทืบพวกนายอยู่แล้วถึงแม้เราจะให้ยาพวกนายไปนะ
How's it going?
<laughs> มา ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอาไปเลย
Yay!
มีอะไรบ้างไหมไม่มีเหรอ ไม่มอบอะไรให้เราหน่อยเหรอ
Later.
ถามแค่นี้ ไม่มอบอะไรให้เหรอโอ้โหชีวิต อย่างเซ็ง
Jackpot.
อย่างน้อยก็มีของขายแต่ว่าขายไม่ได้เลย มันไม่ยอมรับซื้อ
Later.
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอปั่นอารมณ์ตัวเองแป๊บนึงนะ <laughs> รู้สึกว่าบ้านเราอารมณ์เริ่ม drop down ลงมานะครับตอนนี้ ได้อาหารนะครับผม
Later.
ซื้ออะไรก็ไม่ได้นะไม่ยอมให้ซื้อ
Later.
หรือว่าไม่มีของขายให้เราก็ไม่รู้นะ
Later.
มันก็ไม่มีอะไรนะตอนนี้ซอมบี้ at home นะผม อ๋อเขาต้องการ3นะผม แต่ว่าผมน่าจะให้เขาไม่ครบนะผมว่า อาจจะเป็นไปได้นะผม อาจจะเป็นไปได้ เขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราไปนะผม ก็คือยังดีนะ ที่ยังมีปั๊มอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ เป็นที่ของเรา ไหนเดี๋ยวเข้าไปที่ปั๊มแป๊บ ไป โอเค เก็บของไปนะผม แล้วก็ เอาเจ้านี่มา ปึ๊บ เอาเอกสารมาขายซะ แล้วก็ เจ้านี่ เอ้า เอามา3เลยเหรอ ต้องการ3ที่ผมให้ไปไม่ครบใช่ไหม อะไรของมันวะน่ะ อ่ะ
Thank you.
ทีนี้เอาไปหมดเลย 3
No problem.
เรียบร้อยนะผม
All right. See ya.
ตอนนี้เขาก็เป็นพวกเราแล้ว ทีนี้เราก็ เอาของไปเทขาย <laughs> เรียบร้อยนะครับ มีอะไรขายบ้างระเบิดนี่150เอามา โอเค เอาแค่นี้นะผมไม่ได้เอาอะไรเยอะ เรียบร้อยนะผมตรงนี้
That was loud.
โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ขอไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยนะผม เพราะว่า ถ้าผมออกเกมจากตรงอื่นเนี่ย ผมกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะบั๊กกลับไปที่บ้านเนี่ย แล้วทีนี้รถผมจะไปจอดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะผม <laughs> แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ